ออกนั่นเองค่ะดังนั้นโดยของตัวองค์ปราสาทที่สร้างด้วยลักษณะนี้มักจะเป็นประตูออกจริงๆแล้วตัวองค์ปราสาทเนี่ยถ้าเราไปดูปราสาทพนมรุ้งค่ะเราก็จะเห็นว่าปราสาทพนมรุ้งมีการเปิดนะคะมีการเปิดทวารนะคะทั้งสี่ทิศนะผู้คนเมื่อจะหลั่งไหลเข้ามาหาเทพเจ้าเนี่ยก็มาสี่ทิศสามารถมาสักการะผู้เป็นเจ้าของตนเองได้นั่นเองนะคะดังนั้นการสร้างปราสาทขนาดเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยจึงเป็นการย่อลักษณะของประตูไว้แต่ไม่สามารถที่จะเปิดจริงได้นะคะเพราะว่าเป็นการช่วยรับน้ำหนักบนนั่นเองโดยส่วนมากแล้วถ้าไม่ใช่ปราสาทขนาดใหญ่มากจะเป็นการเปิดเพียงหน้าเดียวนะคะขององค์ปราสาทนั่นก็คือทางทิศตะวันออกและตัวปราสาทมักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะเพื่อรับรุ่งอรุณและก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็การรับพลังของสุริยันและจันทราด้วยนะคะเป็นปฐมฤกษ์เกิดชาติเป็นการ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกดวงจันทร์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็หมู่มนุษย์ทั้งหลายก็มักจะหันหน้าไปทางตะวันออกเพื่อที่จะรับรู้ว่า ในช่วงนี้นะคะกี่ค่ำมีดวงอาทิตย์เต็มดวงไม่เต็มดวงอะไรยังไงแบบไหนนะคะก็สามารถที่จะศึกษาได้ทางทิศตะวันออกดังนั้นทางทิศตะวันออกจึงถือว่าเป็นปฐมเกิดชาติเป็นปฐมของการเริ่มต้นของการรู้เรื่องโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ของการรู้เรื่องจันทรคติสุริยคตินะคะดังนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นมาจากทางทิศตะวันออกนี้จึงถือว่าเป็นจุดกำเนิดของการเรียนรู้ของเหล่ามนุษยชาติคนทั่วโลกนะคะดังนั้น พราหมณ์ให้ความสำคัญของทิศตะวันออกเป็นต้นของชีวิตดังนั้นปราสาททุกหลังจึงมักหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ